สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้อยู่กับ WinU Sport Channel อีกแล้วนะ มื้อนี้เฮาอยู่ที่อยู่ที่อยู่ไส อยู่ไสอยู่
หน้า
อยู่ตรงหน้าจันแกะนะอ่ามื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดหยังอ่ะสองพี่น้อง
จับปลา ปลาคอน
เอาไปจับปลาขอนโอเคไปไปสอบปลาขอนกัน อันนี้มันนานผัก ขะแยง <laughs> นานผักขะแยงปลูกไว้เนาะ อ่านี่เราก็มาซ้ำซ้ำซ้ำไว้ แล้วก็ปล่อยน้ำใส่น้ำมันแห้งเราก็ปล่อยน้ำใส่พอได้กินเนาะเก็บ พอได้เก็บกิน พูนแจเป็นไฮเดียวที่ยังมีน้ำอยู่ ป้าที่เขาปล่อยไปเมื่ออ่าสามเดือน สี่เดือนก่อนนี่เนาะ มันก็ลงมาอยู่ในบอลนี่แหละในไฮที่มันมีน้ำขอนนี่ไฮเดียวไฮสุดท้ายนี่ ก็บ่ฮู้ว่าสิยังเหลือให้เฮาจับหรือบ่มาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิ ยังเหลือปลาจักโตเนาะมื้อนี้ ก็ในช่วง สองสาม มื้อผ่านมานี่เฮาก็ได้จับ ในไฮนี่เนาะ อยู่ในไฮนี่ ก็มีน้ำขอน ก็ได้มือละ สองสาม โต สี่ห้าโต มือก่อนก็ได้สิบปลายโต
ล้างมันล้างมัน นี่นี่นี่
โอ้โหเอามันบ่ได้ดอกทีเดียว น้ำมันยังไหลอยู่
ขึ้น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  โอ้ย วินหัวน้อยหนึ่งเด้อ นี่บ่ นี่ดินี่ดิ
เดี๋ยวตัวนึงเอาขู่ไหม
ใส่คู่ อยู่
ปลาอย่างนี้โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาเข็ง อุ้ยสมาลายแถบปะ
อยู่เอาขู่มาอยู่ เอาที่ไปเอาขู่
อยู่ใส่ปะ
อันนี้ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้หลายหลายปลา มันน้อยๆนั่น บูปลาเขามา
ต้มก็ดีที่เว้ยนี่ ลุกขึ้นมาหาหอย เออ นี่อยู่บักหลายๆมัน ก็ได้ทายเอา เอา โอ้ยเว้ย พี่อยู่นี่นี่นี่เต็มเลยนี่ ใส่ นี่ผ่าน เออ อ่า เนี่ยเท่ากับตอนมันติปะ ตอนนะครับมันติปะ ว่ามันตอนหับได้อยู่ นั่นนี่
ตอนยังอ่ะ
ปลาเอ้ย วิ่นหัวเบิดแหละปะ คนเบิง ผู้เบิงสิวิ่นหัวเบิดแหละ
สภาพ <laughs> สภาพคนมาจับปลา เป็นปลาแล้วบ่เนี่ย
หอยหอยอืม หอยบ่แม่นนั่งนมกะสร้าง แค่นี้ยังก็เอาแล้วนะปะ หอยป้ากระปูน้ำเต้าเสือ
เฮ้ย
กระปูหน่อยเว้ย เป็นกระปูหน่อยตัวหนึ่ง
โอ้โหหนูที่เต้นไงหนูที่เต้นไง
คอ
คอ
นี่
นี่นี่นี่
อ้าว
นี่นาเทียบนี่สองโตพี่โลก
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่นี่นี่สองโตพี่
มีแต่ปลาคอ
วะ เอานั่นสอนเอาตีโล
เห็นป่ะทิพย์
ครับจอง
มีแต่ปลาคอเฮ้ย
บ่ได้บ่ไป
เดี๋ยวปลานิ่นสองตัวโอ้ยปลาปากสองตัว
นี่เด็ เอาหนำใส่ในตีโล
อีตาอยู่เก็บหอยจูบให้นี่
นี่ลูกลูกลูกว่าเมืองในนี่ทิพย์ มันเป็นห้อยตีนี่ลูกกระจกมึงสิ คันมีมันกระเด็นดื้อออกมา
ใส่
โอ้โหเดี๋ยวปลาปากตัวใหญ่
ใส่ใส่
นี่ได้ตัวหน่อย
โอ้ เอ้าบ่ได้สับเอ้าไฟสับ
บ่ได้หัวโตหน่อยบ่ได้หัวจื้อใหญ่แม่แม่
อายุได้ได้จักโตเลย
หวยได้อยู่ได้หอยดู
ได้ไหม
เรียมมาเลยสองตัวปะ
วู้สองโตปะ
เออสอนเอาเออค่อยๆตัวนั้นก็ปล่อยเขา ขอนก็ไปขอนก็ไปอ่ายกขึ้นมาบัดนี้
โอ้ไข่หอย สีชมพูหวานแหววสัก
คอยยกขึ้นมา เอาใส่นะ ยกขึ้นมาเออ
หาแถวนี่แหละมัน
อายุเอาอันนั้นมา
นี่สองตัวเลย
อายุ อายุเอาอันนั้นมา มันสีเฮียอะไรฮะจนน้ำดึงออก เอาคูมา
หาแถวนี้มาเร็วหาแถวนี้แหละลงดิ
ห่าน มาแต่
มีอะไรอ่ะ เพื่อมันสิหอด
นี่ตัวหนึ่งอยู่ นี่นี่นี่มาคบมาคบ เห็นป่ะ เห็นป่ะอยู่
บ่
นี่ เออ
ได้บ่อยู่
ได้ป่ะอยู่
ไม่ใช่เลยวะ
<laughs>
หวยบ่เห็นมันนะ
บ่
หวยเห็นมัน
บ่เห็นเลย
พี่มันมาหาแม่พี่
จับมาเลยมับเข้าใจจับเลย มับเข้าใจจับเลยเนี่ยมับเข้ามับเข้าอยู่หวยสอง
ไปใจอยู่ได้อยู่บ่อยู่
นี่เด้นี่เด้
ได้ปะ โชว์กล้องแน่บัดนึง
หวยสองตัว
โอ้ ตู้บ่ใหญ่เนาะ เขาเลี้ยงสี่เดือน <laughs> สี่เดือนยังทำนี่อยู่ บ่แม่นเขาเลี้ยงเขาปล่อย เขาปล่อยมาสี่เดือนยังตัวสำนี่อยู่เนาะ กะนี่แหละเนาะ เงินสามแสนที่เฮาได้ลงทุนไป กะ บ่ได้อีหยัง ที่เป็นเอ่อ เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใด ถ้าสิเทียบใส่การลงทุนเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เฮาได้ก็คือเฮาได้ สอนลูกๆเนาะได้ ให้เขาเจ้าได้เห็นวิถีชีวิตของ ชาวนา เนาะ ของชาวนาอ่าแล้วก็ให้เขาเจ้าได้มาลิ้นขี้ต้มลิ้น เอ่อกองเฟืองเนาะไล่จับปลาจังซี่เขาเจ้าก็ม่วนเป็นกิจกรรมของครอบครัวอีกอย่างหนึ่ง เนาะ
อ้าวเขียนหน่อย กูบอกมัน มันมีแต่โต้ใหญ่ปะ อยู่กั้งแบบนี้บ่ได้
โอ้ใกล้ไปบ่ได้
แบบอันเดียวเลยกะ
<laughs> ไปอีกเลย
เอาใส่ถังอันเดียวเลยกะเอาใส่ถังแบบนี้
อืม
มันใหญ่โหดเด้ปะ
โอ้ นี่ตัวหนึ่ง เนาะเอาล่ะตอนนี้ กะให้ สองไอ้น้องเพิ่น อ่างมงมงงอยู่ในไหนา ตอนนี้เราก็จะเอา ปลาที่เราจับได้เนาะ ปลาปากที่เราปล่อยวังสามสี่เดือนก่อนตอนนี้มื้อนี้ก็ได้บ่หลายปานใด ได้ หลังจากที่มื้อก่อนๆนี่เราก็ได้ในแถวนี้ประมาณสิบกว่าโต แล้วก็มื้อนี้ก็ได้ก็ประมาณสิบกว่าโตคือกันเนาะเดี๋ยวมันจะตายก่อนเนี่ยเราจะเอามาปล่อยเอาไปปล่อยอยู่น้องเขาเนาะไปปล่อยอยู่น้องเขา สำหรับคลิปนี้ก็สิขออ่าจบไว้ส่ำนี้อ่า ตอนนี้ก็ตะเวนคอยตกดินแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้น เนาะเพราะว่าค่ำแล้ว โอเคก็ขอบใจสำหรับการติดตามเนาะแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้เป็นกำลังใจ ให้ครับ
แช่
อายุอาทิตย์ในการเฮ็ดคลิป ม่วนๆแบบนี้ให้พี่น้องในมือใน ติดตามกันเนาะอ่าขอบใจพบกันในคลิปหน้าเนาะสบายดีสบายดีอยู่บ๊ายบาย